เอาน้องออกหาเอาออกมาแล้วครับเอาออกมาแล้วเอาออก มาแล้วเอาออกมาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังไม่ให้น้องไปใช่ แล้วก็ช่วยดูหน่อยทุกคนไปดูที่ว่าน้องของพู่กันน่ะบีมอ่ะ อยู่กับใคร เพราะว่าผมรู้สึกสงสัยว่า เขาไม่ให้ไปที่ไหนเลย คำกล่าวอ้างบอกว่าอยู่กับคนกลุ่มนี้ <coughs> อยู่กับคุณเฟิร์น <coughs> คือน้องบีม ผมอยากเจอก็ไม่ให้เจอแล้วก็วันนั้นเห็นน้องบอกว่าพยายามจะชวนมาออกไปข้างนอกก็ออกไปไม่ได้ อยู่ไหนฮะ <coughs> ตามหาน้องบีมด่วนอยู่ไหน ใครดูแลน้องบีมอยู่ปล่อยน้องบีมออกมาด้วยนะ <coughs> ปล่อยน้องบีมออกมาด้วยนะ ใครดูแลน้องบีมอยู่ ปล่อยน้องบีมออกมาด้วย <coughs> เพราะว่าถามผู้การผู้การบอกว่าไม่ได้เจอกันเลย <coughs> ถามแมงปอแมงปอบอกว่า ได้แค่คุย แต่ไม่ได้ให้มาเจอกัน แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ <coughs> หรือเราต้องไปแจ้งคนหาย เขาเทบีมหรือยัง ตอนนี้เขาเทนี่แล้วก็จะเทบีมแล้วก็ได้นะเขาเทผู้กงผู้กัน นอนอยู่บ้านพี่เฟิร์นอยู่บ้านพี่เฟิร์น อยู่บ้านพี่เฟิร์นเมจิกสกินทำไมไปอยู่ทำไม ไปอยู่ทำไม จะไปทำงานก็ไปดิต้องไปอยู่อะไรกัน แล้วทำไมไม่ออกมาข้างนอกเลยเหรอ คืออะไรวะไม่เข้าใจ น้องบีมไม่น่าพูดว่าพี่ชายหลอกอะไรอ่ะ เห็นน้องออกมาขอโทษพี่ชาย ผมไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆผมพยายามถามหลายรอบแล้ว ผมพยายามถามหลายรอบแล้ว แต่เด็กก็อึกอักอึกอักอึกอักผมก็ไม่อยากจะถาม ติดสัญญาเซ็นแล้วมั้ง <coughs> เด็กเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอ่ะ ให้เขากลับไปเป็นมีชีวิตของเขาเองถ้าอยากจะช่วยก็อย่าไป บังคับขู่เข็นกัน น้องเพิ่งกลับนครสวรรค์เมื่อบ่ายค่ะเอาไปแล้วเหรอโอเค น้องเซ็นสัญญาไม่ได้เป็นเยาวชน น้องบีม เดี๋ยวดูน้องบีมโดนเทงาน2 วันแล้วกลับนครสวรรค์แล้วน้องบอกไม่ได้เซ็นสัญญาค่ะ ถ้าอยู่นครสวรรค์พรุ่งนี้ให้น้องบีมนั่งรถมาด้วย ให้น้องบีมนั่งรถมาด้วย ทุกคนไปอุดหนุนหน่อยเร็วขอคนละ1ออเดอร์นะครับพรุ่งนี้ให้น้องบีมนั่งรถมาด้วย เอาของกินง่ายๆดีกว่าไม่ต้องอะไรเยอะแยะ เอาของสุขภาพไปก่อนไปผมอยากให้ทุกคนสุขภาพดีได้เอาวิตา นะฮะน้องยังเด็กไม่ทันเขาหรอก ดูน้องมา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามแต่เช้านะครับเพราะพรุ่งนี้น้อง2 คนจะแวะมาหาอิงฟ้าแล้วมาหาผมถ้าน้องบีมอยู่ที่นั่นจริงๆก็ให้ติดรถมาด้วยก็ได้ น้องมาหาบอสดีกว่าถ้ามีสัญญาแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ทำอะไรไม่ได้อันนี้พูดเรื่องจริง พรุ่งนี้น้องมาหาผมตอนประมาณสัก 2 ทุ่มนะดึกนิดนึงดึกนิดนึงนะดึกนิดนึง ดึกนิดนึง อนาคตจับตาดูให้ดีนะ ใครที่ขายของแล้วใช้กลยุทธ์แบบนี้กลยุทธ์นักบุญ กลยุทธ์ทำบุญ กลยุทธ์ <coughs> บอกราคาเต็มโคตรแพงแล้วลดเหลือแค่ขี้ประติ๋ว บอก 6,000 ลดเหลือ300ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงอ่ะ ลดครึ่งหนึ่งก็ยังเหลือ 3,000 อ่ะ ไม่รู้จะเรียกว่าลดเท่าไหร่ ลด 90% เหรอ 6,000 ลด 90% ก็ไม่ได้ลด 95% ลด 95% มันเป็นไปไม่ได้ กลยุทธ์แบบนี้ถ้ามันมาอีกนะ อย่าไปเชื่อ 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 แล้วประเภทกลยุทธ์ ลดเกินความจริงอย่างเงี้ยทอง1 บาทเหลือเพียงแค่ ทอง1 บาทราคา 30,000 เท่าไหร่ 41,200 เหลือเพียงแค่ 10,000 บาท 15,000 บาทอย่าไปเชื่อ โกหก ผมพูดเลยโกหก โกหก มองหน้าคนนั้นไว้เลยมึงอะขี้โกหก มันไม่มีจริง มันไม่มีจริง มันอาจจะมีเซตฉากเซตไว้ ทีมงานบ้างญาติบ้างใส่ชื่อไว้เลยพอเปิดมามันไม่มีให้คนอื่นกดหรอกมันเต็มไปแล้ว มี3 เส้นก็ใส่ชื่อไว้หมด ถ้ามีนะแต่ถ้าไม่มีก็ คือไม่ได้ใส่ไว้เลยใครจะรู้อ่ะไม่ใส่อ่ะ พอเปิดมาปึ้งหนึ่งไป มันก็ตะกร้าเต็มไปแล้ว แล้วคุณไปขอเขาดูวิ่งไปหาเขาไหมล่ะ โอ้โห อยากรู้ตารางงานวันนี้ไม่ไลฟ์นะครับพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันที่กรุงเทพ แล้วมะรืนนี้คุยเรื่องคอนเสิร์ต นะครับใครอยากเจอก็พรุ่งนี้นะครับเพราะว่าสินค้ามันไม่เคลียร์คิวก็ไม่เคลียร์แล้วก็ ผมอยากจะให้หยุดไลฟ์กับคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้เขาเหมือนครอบครัวเดียวกันคุณนึกออกปะ ลักษณะใกล้กันวิธีการใกล้กันวนๆอยู่อย่างเงี้ย ผมอยากให้ไปไลฟ์กับสินค้าตัวอื่นที่อยู่นอกกลุ่มที่ไม่รู้จักกลุ่มนี้ ใครจะติดต่อมาเลยนะ ตามช่องทางที่บอกถ้าไม่รู้ว่าติดต่อที่ไหนก็ไปดู นะฮะที่โปรไฟล์พี่อิงฟ้าเบอร์นั้นแหละโทรเลย ช่วยชั่วคราวนะไม่ใช่ช่วยประจำนะฮะช่วยเซ็ตให้ก่อน น้องบีมเครียดมากครับบอสตอนนี้เครียดทำไมอ่ะ อยู่กับใครตอนนี้น้องบีมอยู่กับใคร อยู่กลับบ้านแล้วใช่ไหม นั่งหัวเราะพี่ชายตัวเองกับคนนั้นก็ไม่ไหวนะจริงเหรอ จริงเหรอหัวเราะเมื่อไหร่อ่ะเมื่อวานเหรอ หัวเราะวันไหนอ่ะ พี่เจนนี่ได้คิววันไหนเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้ หัวเราะวันไหนอ่ะหัวเราะเพราะอะไรทำไมถึงหัวเราะ ใช่ค่ะเมื่อวานเอาเมื่อวานอยู่ด้วยกันถูกไหม อย่าเพิ่งว่าน้องน้องโดนขู่เอ้า โดนขู่ก็ไปแจ้งความดิ เกิดเป็นมนุษย์จะไปกลัวมนุษย์ด้วยกันทำไมเรา จะมาขู่มาเขออะไรกันนักกันหนา ขู่ไม่ได้ห้ามขู่ แล้ว ผมก็โทรได้แค่หาพู่กันกับแมงปอแล้วบอกให้เขามาด้วยกันก็ได้ มาด้วยกันก็ได้มาดีกว่าไหมเอามาแล้วมาคุย อยากรู้ว่าคืออะไรเท่านั้นแหละ ส่วนจะดีหรือไม่ดีก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง เอามาคุยใช่ เพราะถ้าเราไม่ได้ฟังความจากปากเจ้าตัวจริงๆผมว่าบางทีมันก็ไม่แฟร์นะสำหรับผมนะ ผมก็เป็นคนค่อนข้างจะชัดเจนอะ เราเอามาฟังก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาหัวเราะเยาะพี่เขาเนื่องจากอะไรอ่ะผมอันนี้ผมตามไม่ทันจริงๆแต่ผมรู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ เกิดจากอะไร ยิ้มคือ น้องยังอายุน้อยกันทุกคนนะผมว่าถ้าให้โอกาสในการพูดคุยก็น่าจะดีนะคนเรา เพราะเราไม่เชื่อเพราะเรา โดยส่วนตัวผมรู้จักน้องผมเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นเด็กค่อนข้างจะเป็นเด็กต่างจังหวัด ค่อนข้างเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็ยังไม่ได้แบบ มีข้อมูลหรือ มีชั้นเชิงอะไรในชีวิตเลย ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆผมมั่นใจได้ เพราะฉะนั้นการที่จะให้โอกาสเด็กก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี นะฮะแต่ว่าเราต้องถามเหตุและผลก่อน ถ้าเหตุผลไม่ดีจริงแล้วเราค่อยว่ากัน ถ้าเรายังไม่คุยแล้วเราตัดโอกาสมันจะน่าสงสารไหม ให้เขากลับไปเรียนก็ต้องเรียนอยู่แล้วทุกคนครับ คงไม่มีใครมาอยู่เลยนะฮะ แล้วผมก็มีนโยบายถ้าจะทำงานก็อาจจะทำงานเฉพาะวีคเอนด์ นะฮะ เข้าใจแล้วอยู่นครสวรรค์ บีมเข้ามาแล้ว บีมตอบสิพรุ่งนี้สะดวกไหมถ้าจะให้มากรุงเทพตอนเย็นๆ หลังเลิกเรียน พอพู่กันกับแมงปอเข้ากรุงเทพมาคุยงาน จะติดต่องานพู่กันแมงปอเขาติดต่อไปแล้วนี่ครับ ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยนะ เร็วแต่เขาติดต่อไปแล้วเขาติดต่อไปแล้วตามนั้นเลย พรุ่งนี้หลังเลิกเรียนมาได้ไหม เพราะว่า พี่ชายจะมาแล้วมีรถ ติดรถมาด้วยได้ไหมอ่ะคำถาม ใครช่วยหาคำตอบให้หน่อย ทุกคนกดน้ำพริกกันคนละสักหนึ่งกระปุกไหมครับ เอามาขอ20กระปุกขอ20กระปุกใครไหว แฟนคลับด้อมใครไหวกดเลย กดให้หน่อยนะครับ บีมปิดเทอม ถ้าบีมตอบได้บีมตอบด้วยนะตอบให้หน่อย มาได้ไหมพรุ่งนี้เย็น บีมเงียบทำไมเงียบไปเลย มาได้ไหม มาได้ไหมครับมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมาได้ก็มาแล้วแต่เลยพี่ไม่บังคับ เพราะว่า พู่กันกับแมงปอจะมาหลังเลิกเรียนพี่ก็บอกให้เรียนให้จบ หมดชั่วโมงแล้วค่อยมา อ่ะโอเคแล้วแต่งั้นไม่เป็นไรเขาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร ไม่ตอบก็ไม่เป็นไรทุกคนไปกดตะกร้าให้หน่อยเร็วๆเร็วๆขอ20กระปุกได้มา10แล้วเหลืออีก10กระปุกสุดท้ายครับมา ใครจะอุดหนุน10กระปุกสุดท้ายกดมาเลยแล้วชำระนะครับมาได้ใช่ไหมอ่ะโอเค น้องตอบแล้วว่ามาได้อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเคลียร์ให้ โอเค เอาไปกดตะกร้าให้กำลังใจบีมก่อนไป งั้นกับแมงปอให้แล้วมาด้วยกัน มาพูดคุยกันมาเฮฮากันมาทำความเข้าใจกันชอบอะไรไม่ชอบอะไรผิดพลาดอะไรว่ากัน ยังเด็กกันอยู่ทั้งนั้นอย่าไปซีเรียสกันเยอะเกิน